โอเคครับทุกคนกลับมากับ Evo Land อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เนี่ย Evo Land มีอัปเดตใหม่มานะ มันมีให้เลือกระดับความยากด้วยนะครับ ผมจะเลือกเป็น Easy แล้วกันนะ ผมขอเล่นชิวๆบ้างนะครับ <laughs> วันนี้ แล้วก็ผมไปแปลมาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอากิ่งไม้มาส่งให้มันเนี่ยสามอันนะครับ มันจะได้เงิน สองร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็สามารถใช้หิน สามก้อนได้เหมือนกันนะ แล้วก็มันจะมีให้เอา Essence ไปส่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดเอา Essence ไปส่งเนี่ยมันจะได้ของนะครับ ซึ่งของเนี่ยมันก็คือ skill นะ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยมันอยู่ตรงด้านขวานี่ใช่ไหมไอตัวด้านขวานั่นคือเราต้องผสมใบ clover นะครับ ที่ได้จากบอสโซนนี้นะ แล้วก็ผสมให้ได้เลเวลสามนะครับ ก็คือเอาสี่อันมาผสมกันเนาะ ประมาณนี้ฮะ แล้วเราก็จะได้ Moon Shard มานะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแมงกะพรุนนะฮะ มีคนมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราเลเวลสามสิบแล้วเนี่ย มันจะมี skill ลับโผล่มานะครับทุกคน เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็กดปั๊ม stat ตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็จะเล่นตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนเลเวลสามสิบเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเวลยี่สิบเก้าแล้วนะ ใกล้จะเวลสามสิบแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า skill ลับเนี่ยมันจะเป็น skill อะไรนะอ่าเอารองเท้า warp ออก เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มบอสตัวนี้เลยแล้วกันนะอ่าผมจะอัปเกรด hard ก่อนนะครับ hard ใช้เท่าไหร่เนี่ยห้าพันงั้นเราฟาร์มไปดีกว่าฮะ ฟาร์มตามทางไปเรื่อยๆครับเฮ้ยนี่ไงผมเวลสามสิบแล้ว อะไรเนี่ย summon whip ลองกดดูสิ อ๋อเสกมาช่วยตีฮะ เราบังคับได้ไหมอุ้ยเราบังคับได้ด้วยครับทุกคน เอ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย เปิด map ด้วยครับ อ๋อ cooldown แค่หกวิเองโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคน ตีแรงด้วย โอ้ มันเสกได้ครั้งละสี่ตัว แล้วก็ทำ damage เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะ โอ้โห แล้วก็อยู่นาน ยี่สิบสี่วิครับ โอเค แสดงว่าเรา stack ได้นิดนึงนะ มัน ห้าหก ชุดครับ มันโซโล่ไหวไหม โซโล่บอสไหวไหม อุ้ย ไม่ต้องมีผมก็ได้ครับทุกคนดูดิ <laughs> เอาเรื่องนะเนี่ย ผมว่าของแบบนี้ดีสุดแล้วฮะทุกคน มันฟาร์มเร็วครับ แล้วก็สามารถสู้บอสได้นะ คือถ้าผมออกของอย่างอื่นมาเนี่ยมันสู้บอสไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวลองดูดิ สู้ Witch Doctor ได้ไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> สบายเลยนะทุกคน โอ้ my god ผมจะไปนั่งเล่นในตัวกรีวิวทำไมวะทุกคน <laughs> เล่นตัวนี้ดีกว่าเยอะฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดตัวเราเก่งขนาดนี้เนี่ยทุกคน ในตัวรับใช้พระเจ้าเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหาแล้วฮะ ผมบอกเลยผมเล่นตัวที่กากที่สุดมาแล้ว ตัวนี้เนี่ยสบายครับ สบายบือแน่นอนนะ โอเคครับ ที่ผมไม่ออก Vanguard มาแล้วเนี่ย เพราะว่าผมลองคำนวณดูแล้วนะครับ เพราะว่า Vanguard เนี่ยกันได้ สี่พัน ใช่ไหม แต่ว่าหัวใจเนี่ยมัน regen ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ ทุกคนก็คือมันเยอะกว่าการบล็อกนั่นแหละ ก็คือมันก็เพิ่มเลือดเยอะกว่าด้วย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปออกไอ้นั่นมาทำไมเนาะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ Vanguard นะฮะ เดี๋ยวเราก็เสกมาเลย โอ้โห สบายเลยฮะทุกคนดูดิ เราจะอัปเกรด heart ก่อนนะ แล้วต่อไปเราก็จะอัปเกรด boots เราด้วยนะครับ เอ่อ เป็น boots warp นะ เรียบร้อยครับเอ่อเราเอา Physical Book มาเลยฮะ แล้วก็กดไปเลยครับ อุ้ยได้ God Strength เยี่ยมเนี่ยแล้วก็ blink ไปฆ่านากาครับ เรียบร้อย เราได้เท้านี้มาแล้ว โอ้วิ่งไวนะฮะ เยี่ยมครับ ตอนนี้ชีวิตดีครับ เฮ้ย เรา God Strength ไปเลย ก็จริงๆ เราต้องกด God Strength ก่อนไอ้นี่ปะก่อน ก่อนเสกนะครับ อันนี้ห้าร้อยใช่ไหมถ้าเกิดเราก็เสกหลังจาก God Strength อะ โอ้เป็นพันหนึ่งครับ มันเพิ่มจริงด้วย ตอนนี้กลายเป็นเอ่อแมงกะพรุนสีแดงไปนะครับทุกคน <laughs> กด God Strength แล้วเป็นแมงกะพรุนสีแดงฮะ เดี๋ยวเราก็จะแทน blink ไปเลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก blink เป็นปีกเลยนะฮะ เออ ไม่ต้องอัปเกรดเป็น blink อันนั้นหรอก ไอ้ blink AGI นะครับ เปลืองตังค์นะผมว่า เก็บอีกหมื่นหนึ่งไปซื้อปีกเลยดีกว่าครับ สบายกว่าเยอะฮะ แล้วก็ต่อไปก็อัพสกาดิเป็นเลเวลสามฮะเฮ้ยผู้รับใช้พระเจ้ามาแล้วครับทุกคน ผมว่าน่าจะไหวนะครับ ดูจากทรงแล้ว เพราะว่าเราฟาร์มเร็วมากนะครับทุกคน แล้วก็เราทำสอง quest ก็น่าจะผ่านแล้วฮะโอเค เดี๋ยวมันมาแล้ว Come to me my son โอเคเราก็ blink หลบครับ แล้วก็วิ่งมานี่เลยทำเหมือนเดิมเลยฮะ โอเค Cleanse the soul ทำเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็วาร์ปไปกันนะ เดี๋ยวเราจะกด God Strength ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเรียกลูกออกมาครับเดี๋ยวเรียกลูกออกมาเลย ตีตีตีโอ้โหย <laughs> แรงมากครับทุกคนโอเคอันนี้เราตีทิ้งไปเลยสีเขียวฮะ อ่า สกาดิขั้นต่อไปเราอัพได้แล้วใช่ไหมโอเค อัพมาฮะ ฝ่ามันเดินหลอด โอ้โห ดูดิครับทุกคน ดูดิครับทุกคน <laughs> แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวจริงๆโอเค มา Dark Willow ไหนลองหน่อยสิ โอ้โห <laughs> หายไปกับตาครับ ยังไม่ทันได้ส่งได้เสกอะไรเลยนะทุกคน เออเราเอานกมาโดนไอ้นี่ก่อนได้ไหมไม่โดนอ่ะ ของเต็มอีก สมุด Strength เยี่ยม โอเคเราได้ปีกแล้วฮะ เอามาส่งเลย ทีนี้เราก็จะฟาร์มแบบ easy นะฮะ โอเค กดปีกฮะ เรียบร้อย อ่า เราก็จะอัพ hard เหมือนเดิมฮะ อัพ hard ก่อน เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นห้า เนี่ย พอมีปีกแล้วบินสบายครับ ผมว่า blink เนี่ยแทบไม่ต้องมีเลยนะ หลังจากที่ฆ่าตัวรับใช้พระเจ้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วนะครับ blink อ่ะ เออ ใช้ปีกเลยดีกว่าครับ ลุยครับ Dark Willow เรียบร้อย เออแล้วก็อัปเดต soul ก่อนเหมือนเดิมเนาะ คือผมว่าของเซตนี้เนี่ยน่าจะเป็นของที่โหดที่สุดแล้วนะครับทุกคน มันฟาร์มไวมากแล้วก็สู้บอสได้นะครับทุกคน เออ พอเราฟาร์มไวแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปนี่ได้นะครับ ไป เอ เอฟ เค ได้นะ มันทำให้เราประหยัดเวลาไปเยอะอยู่นะครับ พอเรา เอ เอฟ เค ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย มันมีเพลงอะไรด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ย กด skill หนึ่งแล้วมีร้องเพลงด้วยเหรอ เออตลกดีครับ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่า late game เนี่ยจะแรงสู้ Arc Warden ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า Arc Warden เนี่ยแรงมากนะครับ แรงแบบแรงเกินไปฮะ แต่ผมว่าอาจจะสู้ไม่ได้ปะเพราะว่าตัวนี้เหมือนจะไม่มี skill อะไรที่สเกลตาม stat ขนาดนั้นนะครับ ผมว่าอาจจะสู้มีสิทธิ์สู้ไม่ได้ฮะ แต่ผมบอกเลยว่าฟาร์มเร็วกว่า Givil Lord เยอะครับ <laughs> เออ Givil Lord นี่ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ของเราเป็นสีเหลืองหมดแล้วนะ แล้วก็บอสมานะครับ บอสสี่สิบนาทีนะ เป็นเอ่อ Death Prophet นะครับ เดี๋ยวเราลองสู้ดูนะ เนี่ยตีโอ้โห <laughs> แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวติด Aeon Disk เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปฟาร์ม เอ๊ะ ไปจัดการในนี้ก่อนดีกว่าครับ Tormentor นะ คีเราจะได้เก่งๆสักทีครับ ไม่งั้นต้องมานั่งกันอย่างนี้เรื่อยๆนะ ผมว่าพอได้ของสีเหลืองแล้วน่าจะไหวแล้วครับ เนี่ยไหวฮะ เราก็มาตรงนี้เลย แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน่าจะยากอยู่ครับ ลองดูนะ ไม่แน่ใจว่าไหวไหม โอเคไหวอยู่ครับ ไหว โอ้โห สบายๆเลย <laughs> ใครว่ายาก อ่า แล้วเราก็ไปตรงนี้ฮะ โอเค คีปเราเป็นนี่นะ แล้วเราก็บินมานี่ก่อนเลยครับ มาเก็บ Physical Book ครับ เรียบร้อย อู้หูอันนี้ดีเลย อุ้ยแสดงว่าไอตัวพวกนี้ก็ได้ความเร็วในการโจมตีด้วยดิใช่ไหมเนี่ย เพราะนี้มันเป็นออร่านะครับทุกคน โอ้โหแหลมๆฮะ โอ้โห ฟาร์มอย่างไวครับ ฟาร์มไวมาก เนี่ยเรากด stat ไปก่อนเลย อ่า ตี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  โอ้โห มันตีกระจายด้วยนี่หว่าเนี่ย มันมี Speed Shot นะครับ มาถึงแล้วใช่ไหม เรากดออสเซงครับ แล้วก็ใส่ครับ หาย Lycan โอ้ Lycan <laughs> หายไปเลยฮะ Lycan เรียบร้อย โอ้โห ยังโหดเลยฮะ ทุกคน แมงกะพรุนยังโหดเลยครับทุกคน <laughs> โอเค เราได้หัวใจสีดำมาแล้ว อันนี้ของดีครับ ทำให้เราแทงในตัวนั้นได้นะเขาเรียกว่าอะไร ไอตัว เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ กด God Strength แล้วก็เสกมา ตีไป Lycan เหรอ <laughs> easy จะจัดครับ โอ้ยังไม่ทันได้แปลงร่างเลยตายแล้ว เราว้าไปฮะ โอเค เราก็ตีครับ โอ้โห ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำ <laughs> โอ้ย ฟินเหลือเกินครับทุกคน มันฟินเหลือเกิน คราวนี้เราลองไม่กด God Strength ดูนะฮะ สู้ไหวไหมโอ้โห ก็ยังสบายอยู่ฮะ สบายสบายเลยครับทุกคน โอ้โห โอเค เนี่ยแล้วเราฟาร์มไวมากครับ แป๊บเดียวก็ได้สี่หมื่นได้ โอ้โห มันมือยิงว่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็ว้ามาจากการ Lycan เหมือนเดิมครับ กด God Strength แล้วก็แปลง เรียบร้อย <laughs> โอ้ my god แรงเกินไปอะ แรงเกินไปจริงครับ เกิดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อยฮะโอ้โห <laughs> ตีเป็น creep ปกติเลยครับทุกคน โอ้ my god โอเคครับตอนนี้เราไปไล่เก็บสมุดดีกว่าฮะทุกคนอ่าสมุดที่มันอยู่ตาม map นะ อ่านี่ magical ใช่ไหม ไม่ต้องเอา physical ให้เต็มก่อนดิ physical มันอยู่ตรงไหนบ้างนะผมจำไม่ได้แล้ว อ่ามีตรงนี้เล่มหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้เป็น physical หรือ magical อันนี้เป็น magical เหมือนกัน มีตรงนี้ด้วยเล่มหนึ่งนี่ใช่ไหม โอเคอันนี้เป็น physical ฮะ อ่า shield crash มาครบหรือยังเนี่ย น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหมสี่ skill นะฮะ แล้วก็ Dual Breath เอ้ยอันนี้ดีครับทำให้มันตี slow นะ แล้วก็ข้างบนนี้อันนึง เราจะได้ประหยัดเงินไปครับ อันนี้ก็ดีนะทำให้เราวิ่งไวฮะ Scorch Earth ครับ อ่าบนนี้มีเล่มหนึ่งใช่ไหม ไหนนะ เก็บไปแล้วนี่หว่ามันมีบนภูเขาน้ำแข็งอีกใช่ไหม บนภูเขาน้ำแข็งนะ แถวไหนวะ อ๋อนี่ครับนี่ครับอ่า magical มาครับ อยากได้ Cold Snap อ่ะ เราจะได้ Cold Snap ไหมอะ Cold Snap เอาไว้หยุดบอลครับผมชอบมากเลยนะ โอเค อ่านี่ตีทิ้งไหมฮะ แล้วก็ตีทิ้งไหมฮะ ไม่ใช้ครับ โอ้กดไม่ได้แล้วโอ้เราไม่ได้ Cold Snap ครับ เสียดายเสียดายโอเคถ้างั้นเราลองไป เอ เอฟ เค ดูดีกว่าครับทุกคนเราเป็นสายอะไรเนี่ยสาย Universal ครับถ้างั้นซื้อ Strength ฮะ ซื้อสมุด Strength คุ้มสุดนะโอเคเพิ่ม base damage มาสักหน่อยแล้วก็ไปครับโอเคเนี่ยลองดูหน่อยสิกดก็ Strength แล้วก็ใส่ครับ อันนี้โอ้โห หายไปเลยครับทุกคน โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตไป เอ เอฟ เค มาให้ได้สมุดสักสองร้อยล้านเล่มนะฮะแล้วก็ค่อยไปฆ่า Shadow Fiend แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมฟาร์มเงินมาได้เยอะก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาซื้อสมุดด้วยกันครับ เอ้ยผมลืมผมลืมผมลืมมันต้องสู้ตัวนี้ก่อนนี่หว่าไป เอ เอฟ เค อยู่ครับ <laughs> แป๊บเดียวหายไปแล้วฮะ
เป็นพอยดีติดตามช่องแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อครับ <laughs> โอเค ลืมครับลืมโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมไปฟาร์มเงินมานะครับได้มาสองล้านนะครับแล้วก็มีอันนี้อีก เก้าหมื่น นะก็คือประมาณสองล้านหนึ่งแสนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาซื้อสมุด Strength อย่างเดียวเลยนะดูว่าจะได้กี่เล่มนะโอเค อ่าเราซื้อรัวๆเลยฮะ ซื้อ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  ผมคิดว่าน่าจะได้สักร้อยกว่าเล่มครับ โอเคหนึ่งร้อยเล่มแล้วโอเคครับร้อยสี่เล่มนะตอนนี้เนี่ย base damage เรา สี่พันสามร้อย ใช่ไหมเราก็จะกดกันนะครับดูว่ามันจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะโอเคลุยฮะ ลุยลุยลุย โอเค ได้ base damage มาหมื่นหนึ่งโอ้โห แล้วถ้าเกิดเรากด God Strength เนี่ย damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเวลาเรากด God Strength เนี่ย มันจะ damage บวกมาเท่าไหร่นะ เออผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราออกอันนี้มาอะไรนะ Wind Waker มาใช่ไหม แล้วเรากดตอนที่เราตีป้อมแตกเนี่ย มันจะไอ้นี่ปะ มันจะตายไหม เราจะตายไหม เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ โอเค แล้วก็ตีเลย เฮ้ย กดไม่ทันน่ะ <laughs> กดไม่ทันครับ เออ โอเค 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 เอฟ เก้า เรียบร้อยฮะ ตาย ตาย ช่างมัน ช่างมัน <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราก็ว้ามาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมปักหวาดสักหน่อยดีกว่านะ ทุกคน ปักหวาดก่อนครับ จะได้มองเห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค โอเคครับ แล้วเราก็กด God Strength ฮะ แล้วก็เสกมาครับ ลองดู โอ้โห เลือดไหลเร็วมากครับ เลือดลดเร็วมากฮะ โอ้โห เราไฟเบสไปก่อน โอเค ให้มันตีช้าลงฮะ โอเค เสกป้อมมาอีกครับ โอ้โห ครึ่งหลอดแล้วฮะ แป๊บเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราหนีหน่อย หนีหน่อย เดี๋ยวมันจะนี่ใช่ไหม เอาไม่เห็นไอ้นี่เลยอะ ไม่เห็น Borrowed Time เลยอะ โอเค ติด Borrowed Time แล้วฮะ เราก็ถอยมานิดนึงครับ รอ Borrowed Time หมดฮะ หมดยัง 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 อ่า หมดแล้วก็เสร็จดิเพื่อน หมดแล้วก็เสร็จครับเพื่อน หลบ หลบเมดิโอก่อน โอเค ปล่อย ปล่อยไฟฮะ ปล่อยไฟ โอ้ย กอเต็งแล้วหมดแล้วว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไหวอยู่ จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้โห easy ครับ โคตร easy เลยครับ โอ้ย อย่าไปเล่นนะครับ กรีวิว <laughs> หยอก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  ตัวนี้เก่งมากครับ ตัวนี้เก่งมากฮะ โอเค อ่า ถ่ายป้อมให้หมดได้ไหม โอเค clean ครับ บ้าน clean ครับ เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย